Damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. I
สวัสดีครับพบกับผม RLeng GiMiNG นะครับ โทษที ตลกตัวเองครับนะครับวันนี้นะครับเราจะมาอัปเดตนะครับ เรื่องลับ4เรื่องลับนะครับจากเกม Summoners War นะตอนนี้นะครับก็เป็นเรื่องที่ผมเพิ่งรู้นะฮะหรือว่ารู้ทีหลังอะไรเงี้ยซึ่งมันก็ยังทันอยู่นะครับซึ่งผมก็จะมาบอกเนาะนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับก็ก่อนอื่นนะครับก่อนที่จะรับชมรายละเอียดกันนะครับฝากนิดนึงครับไปฮะ ถูกทางผิดทางเอาไป สำหรับเพื่อนๆที่กำลังอยากจะเติมเกมนะฮะแล้วอยากได้ส่วนลดนะครับนี่เลยนะครับ YADA Game Center นะครับร้านเติมเกมราคาถูกถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นเกมต่างๆเนาะหรือแพ็คต่างๆในเกมนะฮะรวมๆแล้วถูกกว่าเติมเอง 30% นะครับมาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับเรื่องแรกนะครับผมจะเอาแบบเรื่องง่ายๆก่อนเนาะจะได้แบบว่า ไวๆนะครับโอเคเรื่องแรกนะครับก็จะเป็นในเรื่องของ ตัวบาโฟเนาะบอสดันบาโฟนะครับว่าในแดนรกร้างเนี่ยว่า มันมีความลับนิดนึงที่แบบว่าบางคนอาจจะมองข้ามไปนะครับ บอสบาโฟเนี่ยเขาจะเกิดเนี่ยเขาจะมีเวลาเกิดเนาะนะครับ มีทั้งหมด5ตัวเนี่ยนะครับเขาจะมีเวลาเกิดเนาะแล้วรางวัลที่ได้จากการตีบาโฟอ่ะไม่ได้มีแค่ตรงนี้นะครับจะมีตัวนี้ด้วยนะฮะ นี่ในสมุดนะบันทึกนะครับเข้ามาดู นะครับ อันนี้คือแบบว่าผมบอกเลยว่าจำเป็นและสำคัญมากๆเนาะนะครับ กดดูนี้นะครับแดนฮีโร่ นี่ฮะ เขาแจกเดวิมอนด้วยนะครับถ้าตีทั้งหมด25ตัวเนี่ยอย่างธาตุนึงอ่ะสัปดาห์นึงนี่มาประมาณ3ตัวเนาะ3 3 3 4 5ตัวเนี่ยนะประมาณเนี้ยนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้เกิดทุกวันนะครับเกิดประมาณวันละตัวเนาะ ไม่ใช่วันละตัว มันจะเป็นรอบอะเนาะก็ลองดูนะก็ประมาณสัปดาห์นึงก็ประมาณ 3-4 ตัวเนาะโอเคนะครับก็มีทั้งหมด5เขต5เมืองเลยนะก็เดวิมอน5ตัวนะครับก็อันนี้อย่าพลาดนะครับก็เดวิมอน5ดาวเราใช้เยอะเนาะนะครับมีเท่าไหร่ก็ไม่พอนะครับโอเคนะครับเรื่องแรกนะครับเรื่องที่2นะครับจะเป็นในเรื่องของการคราฟอาวุธเนาะหรืออุปกรณ์นะครับอุปกรณ์ดีกว่าอาวุธนี่อีกเรื่องนึง คือในการคราฟอุปกรณ์เนี่ย ต้องบอกคราฟประดับเนาะนะครับเวลาคราฟประดับเนี่ยเขาจะมี option ที่ ไม่เหมือนกันเนาะสมมุติแหวน1อันเนี่ยมี option ให้เลือกประมาณ 3-4 อันนะครับเนี่ยเวลาเราเลือกในการทำ ตรงนี้ไม่มีเหรอ โทษทีครับมานะครับเวลาเราเลือกในการทำนะครับเห็นอะไรไหมครับเนี่ย option หลักเนี่ยนะครับเวลาเรา craft นะครับ เวลา craft ไปปุ๊บเนี่ย option หลักเนี่ยจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะสมมุติถ้าเป็นแม่นยำเอฟเฟกอยู่แล้วนะครับเวลา craft ไปปุ๊บก็จะเป็นแม่นยำเอฟเฟกเหมือนเดิมเนาะแต่ว่าเขาจะรีตัว stat รอง กดดูได้ไหม ไม่ได้นะครับเนี่ย stat รองพวกนี้นะครับอันเนี้ยรีไม่ได้เอ้ยมันจะรีทิ้งไปนะครับก็จะสุ่มใหม่นะครับแต่ออฟหลักเนี่ยจะเหมือนเดิมเนาะนะครับเดี๋ยวผมลองทำให้ดูเลยแล้วกัน ขาดเพชร100 อันนะ ทำสดๆร้อนๆนะครับ อันนี้เราเรื่องที่2นะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่ผมเพิ่งรู้ทีหลังเหมือนกันเพราะว่า <laughs> ทีแรกนึกว่าสุ่มออฟหลักด้วยนะครับไป craft ปรากฏว่าอ้าวสุดท้ายต้องทำใหม่ เพราะผมสุ่มออฟหลักเป็นแบบพวก def อะไรพวกนี้มันมีเยอะไงผมก็เลยแบบว่าเอาอันที่ยังใช้อยู่อย่างเช่นเอฟเฟกเนี่ยเก็บไว้ยังไม่ทำเนาะใช้อันที่แบบ craft อันที่ไม่ได้ใช้ปรากฏว่ามันได้ออฟเดิมนะครับก็ถามมาหลายๆท่านและคือออฟหลักไม่มีการสุ่มครับเป็นอันเดิมเลยเนาะนะครับถ้าใครไม่มีนะครับก็ไปหาซื้อในตลาดได้ประดับนี่ยังพอมีขายเนาะแต่อาวุธแทบจะไม่ค่อยมีละนะครับโอเคเดี๋ยว craft ให้ดูเลยนะครับ ปรากฏ craft ไปนะครับเปลี่ยนออฟหลัก <laughs> หน้าแหกเลย <laughs> เนี่ยฮะมันก็จะเป็นเหมือนเดิมครับ นะครับก็ประมาณนี้เนาะสำหรับเรื่องของการ craft ประดับนะครับส่วนพวกอุปกรณ์อาวุธ หลักอะไรพวกนี้มัน fix อยู่แล้วเนาะนะครับพวกของ option หลักเนี่ยมัน fix อยู่แล้วนะครับไม่เหมือนประดับเนาะที่มีการเปลี่ยนแปลงมีการให้เลือกนะโอเคเรื่องที่2ไปแล้วต่อมานะครับในเรื่องของกิจกรรม One Punch Man นะครับ ก็อันนี้ผมจะไม่พูดถึงกิจกรรมอื่นเนาะผมจะพูดถึงกิจกรรมที่ผมเพิ่งรู้ รายละเอียดมันจริงๆอีกทีนึงที่แบบว่าเข้าใจผิดกันเนาะนะครับก็นี่เป็นตัวนี้เลยขบวนการฮีโร่เนาะ อันนี้จะเป็นกิจกรรมที่เขาให้เรา ทำ quest แล้วก็ได้รับแต้มเนาะนะเนี่ยฮะนี่ครับเราเอาแต้มมานะครับแล้วก็แลกของตรงนี้ใช่ไหมแต่ถามว่าแต้มเอามาจากไหนนี่ฮะ นี่ลงวิถี6ครั้งได้2แต้มเนาะนะครับแล้วสูงสุดวันหนึ่งได้6แต้มก็คือสามารถลงได้18ครั้งนะครับห้องโถงเนี่ย3ครั้งนะครับได้ครั้ง3ครั้งเนี่ยได้2แต้มสูงสุด6ครั้งก็จะประมาณนี้รายละเอียดแต่ที่สำคัญน่ะที่ผมพลาดไปก็คือ ไอ้การลงเนี่ยลง6ครั้งหรือ18ครั้งเนี่ย เราไม่สามารถ ถ้าอยากได้แต้มนะเราไม่สามารถใช้ตัว ไอ้ตัวตั๋ว skip ได้นะครับถ้าใช้ตัวตั๋ว skip เนี่ย เราจะไม่ได้แต้มนะครับ ในการผ่านเนี่ยถ้าเราผ่านด้วยการใช้ตั๋ว skip เราจะไม่ได้แต้มนะครับ อันนี้ก็บอกไว้ก่อนเผื่อใครไม่รู้ผมนี่ประมาณอาทิตย์กว่า <laughs> นะครับอาทิตย์กว่าจะรู้ นะครับแล้วก็เป็นช่วงที่กดตั๋วไปเยอะด้วย แต่ว่ามันก็ limit นะต่อวันนะครับยังทันกิจกรรมอีกต้อง14กว่าวันมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ เนี่ย อีกกี่วันนะ รู้สึกว่าจะ น่าจะตามตู้ rate นะ กิจกรรม one punch man มีเดือนนึงอ่ะ ถึงวันที่เท่าไหร่ เนี่ยถึงวันที่26ตามตู้ one punch man เลยนะครับโอเคตู้ one punch man เนาะ นะฮะ จบพอกันนะครับโอเคอันนี้เรื่องที่3ไปแล้วนะครับต่อไปเรื่องนี้นะฮะ เรื่องที่4เนี่ย น่าจะเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับเผื่อใครไม่รู้นะครับเพราะว่าผมเองก็รู้ทีหลังแต่ก็รู้ถือว่ารู้ไวอยู่ประมาณอาทิตย์นึง <laughs> นะครับแต่กิจกรรม one punch man มีเดือนนึงอาทิตย์นึงก็1/4นะครับที่หายไปนะครับก็คือตัวนี้เลยไอ้ดันด้วงเนี่ยดันด้วงนะครับ นี่นะเวลาเราลงเนาะนะครับเราจะได้200แต้มนะรูปไฟเนี่ยนะครับแต่ว่ามันจะมีโบนัสด้วยโบนัสเนี่ย ผมอะไม่รู้ว่ามันอะไรได้อย่างไงถ้าตามแบบว่าที่เป็นแต้มเสริมเงี้ยส่วนมากมันจะเป็นแบบพวก ช่วยเหลือใช่ไหม ผมก็งงเอ๊ะมันได้ยังไงนะผมก็ปล่อยไป ปรากฏว่าในการจะได้แต้มโบนัสตัวนี้นะครับ50แต้มเนี่ยก็คือการเอา monster ที่เป็นของ one punch man ลงไป1ตัวเราจะได้50ทีมเราสามารถใส่ monster ได้3ตัว ถ้าใส่ไป3ตัวเราได้150เลยครับกลายเป็นว่าวันหนึ่งเราลงได้เท่าไหร่350นะครับ นี่ผมก็รู้ทีหลัง <laughs> นะครับก็ เดี๋ยวมาดูผมทำให้ดูเลยมันตีแป๊บเดียวนะครับบาโฟไม่ใช่ด้วงนะครับ นี่ฮะผมเอามา3ตัวเนาะแต่ว่าเพื่อที่จะให้ผ่านบอสง่ายๆเผื่อเพื่อนไม่เอาตัว damage มานะครับเราจะเอาแวมไปด้วยนะครับ หนุ่มฟอสหล่อเฟี้ยวนะฮะ เอาธาตุมืดแล้วกัน กาโร่ปากความจริงกาโร่ผมก็แรงนะ เนี่ยลงวันละครั้งเนาะแล้วก็ไปแลกของกันได้นะครับ ไปแลกพวกแบบว่า บัตรเติมบัตร up skill ปัก ไหนดูพลังสิอ๋อที่1นะฮะ ไม่ได้จะขิงก็ขิงนั่นแหละ <laughs> จะบอกไม่ได้ขิงอีก <laughs> เฮ้ยกาโร่ผม stat 10แล้ว มา ได้ เอาหวาดกลัวไปดิเจอเฮ้ยอ๋อเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนตอนใกล้ๆจะตายผมจะเปลี่ยนเป็นคิงตอนด้วงใกล้ตาย ปั๊บเอาเลยแล้วกัน อีกทีนึง ไป เปลี่ยนเป็นคิงเดี๋ยวเปลี่ยนไม่ทันครับ โอ้มีสิทธิ์ไม่ทันนะ ไม่มีแต้ม เฮ้ยไม่เปลี่ยน เดี๋ยว ไม่ได้ถึงตายบอส โอเคมาแล้ว เอากาโร่ไปตีแล้วกัน
Unable to use.
กาโร่ปับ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  ล่วงแล้วฮะ ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวดูแต้มนะครับ มาแล้วนะครับ นะก็อย่าลืมเอาตัว collab มาลงได้ก็ตัวฟรีของเราก็จะมีคิงกับไรเดอร์ไลท์ไปกับขี่เนาะนะครับอันนี้ก็ เอา2ตัวนี้มาลงได้เลยเนาะนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งถ้าใส่ฟรีอาจจะได้ยากหน่อยเนาะเพราะว่า บัตรที่แจกอาจจะน้อยไปหน่อยนะครับ แต่ว่าตอนนี้มีแพ็คราคาถูกอยู่นะครับ อยู่ไหนนะ บอกเลยว่าถูกกว่า ตอนแรกที่เปิดมาประมาณ 3-4 เท่าได้เนาะ3 เท่า3 เท่า นะครับ อยู่ไหนนะ นี่นะแพ็คนี้เลยนะครับ100 ใบ650 บาทแต่ถ้าอันเนี้ยถูกกว่าแพ็คนี้นะครับเริ่มต้นเนี่ยเราจะเติมแพ็คนี้กันนะครับ90 ใบนะครับ 1,700 เมื่อกี้ฮะ100 ใบนะฮะ600ถูกกว่าประมาณ3 เท่านะครับแต่ถ้าอยากถูกกว่าประมาณ4 เท่านะครับนะฮะเหลือ470 บาทก็เติมกับ YADA Game Center ได้เลยนะครับ ไงวันนี้ก็ tie-in แบบเนียนๆ ถ้าใครมีอะไรอยากสอบถามอยากให้ทำคลิปอะไรก็พิมพ์มาได้นะครับหรือมีใครอยากให้ข้อมูลหรือว่าแนะนำอะไรพิมพ์มาได้เลยเนาะพูดคุยกันได้นะครับไงวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย ไปแล้ว